ไปจ้า ลุยกันเลยจ้า กระเทียมป่านะจ๊ะ เทียมป่าค่ะ เทียมป่าเยอรมันนะคะ อุปกรณ์มาวันนี้ ดูมีดมานะคะ มีแค่นี้ค่ะมีดค่ะ นี่ที่ตะไบเล็บนะคะ จ้า เรามาชมกันยาวๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอจัดพื้นที่ก่อนค่ะ มาค่ะ ถุงมือก็มาผิดข้างค่ะ ผิดข้าง ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมจ๊ะ นี่ เราเอาอย่างนี้เลยนะคะ ถึงมีดเราจะเยอะ แต่การตัดก็เยี่ยมมากเลยค่ะ ตะกร้าของเราวันนี้นะคะ เป็นยังไงคะ ตัดสนุกมากค่ะ นี่คือดอกตูมของเขานะคะ ดอกตูมของเขา สวยสวยจ้ะ สวยสวย สวยไม่มีที่ติเลยจ้ะ อื้อหือ เยอะมากเลยค่ะ รอบนี้มีนาก็จะไปดองนะคะ ไปดองคู่กะหล่ำนะคะ หรือภาษาอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเอาไปคั้นส้มค่ะ ไปคั้นส้มจ้ะ งานนี้เก็บสนุกมาก ค่ะแต่เพื่อนเก็บค่ะ เพื่อนเก็บและเพื่อนคุย ทั้งดงทั้งป่ามีมีนาอยู่คนเดียวนะคะ ทั้งดงทั้งป่า มีนาก็จะเอาไปแจกเพื่อนๆด้วยจ้ะ เพื่อนๆที่ทำงานและเพื่อนๆที่หลายๆคนที่เขามาไม่ได้นะจ๊ะ เขาฝากมาค่ะ เขาฝากมา เขาจะมีรสชาติเหมือนกับกระเทียมเลยนะคะ กระเทียม กระเทียมแบบไหนแบบนั้นเลยนะคะ รสชาติของเขา เพียงแค่ใบของเขาแตกต่างกัน แต่ใบกระเทียมแบบนี้จะมีความนุ่มกว่ากระเทียม กระเทียมที่เรากินหัวนะคะ นี่เป็นใบกระเทียมป่า ทุกคนก็คงจะสงสัยว่าหัวมันเป็นแบบไหนนะคะ เมื่อกี้มีนาเห็นมีคนเอาเครื่องมือมาทิ้งไว้อยู่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมีนาจะไปเอามา คงจะมีใครมาลืมเอาไว้ คงจะมีใครมาลืมเอาไว้ เดี๋ยวมีนาจะงัดหัวให้ดูนะจ๊ะ งัดหัวให้ดู จะงัดถึงไหมเนาะ โอ้ย ลึกขนาดนี้ยังไม่เจอหัวเลยจ้ะ มีนาจะไม่สงสัยเลยนะ ว่าทำไมมันโง ลึกป่านนี้เขายังไม่ได้หัวมาเลยค่ะ นี่นะ นี่ นี่คือหัวของเขานะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ นี่คือหัวอ่อนของเขานะจ๊ะ ทุกปีเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ ทุกปีเขาจะเกิดขึ้นมาใหม่ พอถึงเวลาเขาก็จากเราไปถึงช่วงจะเข้าหน้าร้อนเขาก็มาใหม่ นี่คือ เดี๋ยวจะมาให้ดูชัดๆ นี่คือเมล็ดของเขาเมื่อปีที่แล้วที่เขาร่วงลงนะคะ ที่เขาร่วงลง เห็นไหมคะ มันยังมีหัวอยู่ แล้วเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วปีต่อปีจะเยอะมากค่ะกระเทียมป่า เดี๋ยวมีนาจะแหวกให้เห็นใกล้ๆ นี่ไม่รู้ว่าจะเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะจ๊ะ นี่เอาตรงนี้แล้วกันนะจ๊ะ นี่เห็นไหมจ๊ะ นี่คือลูกของเขา ลูกของเขาที่ปีที่แล้วเม็ดเขาร่วงนะจ๊ะ ปีต่อปีนี่จะเยอะจะเยอะมากเลยจ้ะ เดี๋ยวเราย้ายที่กันก่อนค่ะ เต็มตะกร้า มันก็เลยไม่สนุกแล้วงวดนี้ก็เลยเบาบางลงนิดนึงนะคะ งวดนี้ก็เลยเบาบางลงนิดนึง เดี๋ยวมาดูกำนี้นะคะ นี่กำนี้เป็นไงคะ สะใจดีนะคะ ทางอื่นนะที่มีนาเห็นก็คือเขายังไม่ยาวนะ แต่มีนามาเก็บนี่อาทิตย์ที่สามแล้วนะจ๊ะ มันเกิดมานานละ เห็นแต่เยอะๆอย่างนี้นะจ๊ะ เวลาผัดไปนะคะ มันยุบหายหมดเลยค่ะเนี่ย ยุบหายหมดเลยจ้ะไปต่อเลย อืม จะไม่มาโชว์เพื่อนๆก็ไม่ได้นะจ๊ะ ของพันนี้ต้องเอามาโชว์จ้ะ ใส่ผัดใส่ต้มใส่แกง กระเทียมบ้านเราเลยค่ะ แต่มันดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ การที่เรากินใบกระเทียมมันไม่มีกลิ่นปากนะคะ ถ้าเรากินหัวกระเทียมไม่ตื่นตื่นเช้ามาก็ยังมีกลิ่นปาก อันนี้ ตอนเช้ามากลิ่นก็หายค่ะ ไปทำงานปกติได้ค่ะ ถ้าเรากินกระเทียมนะคะ มีนาก็พยายามที่จะดื่มนมให้มากที่สุด เพราะว่าจะช่วยระงับกลิ่นปาก แต่ยังไงก็ยังมีอยู่นะคะ แต่อันนี้ไม่มีกลิ่นนะคะ อุ้ยมีดก็แค่นี้ค่ะ กิจิ๋วเดียวค่ะ โอ้โห เราไปตรงไหนตัดราบตรงนั้นเลย อืม เป็นยังไงคะ สะใจไหมคะ อืม ของฟรีจ้า ของฟรีจ้า ใครบอกว่ากระเทียมป่าจะสูญพันธุ์ โอ้โห ตรงนี้ขยายพันธุ์ไวมากเลยค่ะ เป็นยังไงคะ อ่า ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อค่ะ หาเพื่อนเก็บกระเทียมค่ะ ใครสนใจก็กดไลค์กด ติดตามได้นะคะ มาเป็นเพื่อนเก็บกระเทียมกับมีนา หาเพื่อนเก็บกระเทียมป่าจ้า ใครกดติดตามมาเดี๋ยวมีนาจะพามากดกระดิ่งนะมีนาจะพามาเก็บกระเทียมจ้า ไม่หวงถิ่นทำมาหากินนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ป่าของมีนา มันเป็นป่าธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติสร้างให้เรานะคะ เราไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเขาก็พุ่งขึ้นมาใหม่ค่ะ เราไม่ได้เอาหัวเขาไปเราแค่ตัดก้านเขานะคะ เราตัดก้านตัดกิ่งเขาเฉยๆเราไม่ได้เอาหัวนะคะ